เจอหมูแก่ซะแล้ว ต้นไม้เพียบเลยครับ ปั๊บ ปึ๊บไม่หลากเดียวเต็มรถ <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดี พี่น้อง FC ทุกท่านนะ วันนี้เสี่ยยวนรับงานชั่วโมงนะวันนี้นะ เจ้ามาร์คที่ปีศาจเรารับงานชั่วโมงครับ เคียร์ริ่งเคียร์ริ่ง เคียร์ริ่งทำความสะอาดนะ เอามาแล้ว หนุ่มเจหนุ่มเจขับรถน้องฟอร์ดนะ น้องฟอร์ดไม่ว่างครับวันนี้ ขนเศษไปทิ้งนะ เป็นงานชั่วโมงในหมู่บ้านครับ กินหมูกินหมู เจอหมูแก่ซะแล้ว ต้นไม้เพียบเลยครับ หนุ่มเจหนุ่มเจ อันนี้ยูโร2นะ
อ๊อดดั้มซิ่งนะครับ
<laughs> เมื่อกี้ทำอะไรต้นไม้วะ เมื่อกี้ถอยชนต้นไม้อะไรหนุ่มเจนะ เมาค้างเหรอ คิดทำอะไรต้นนี้
ดูจงอางด้วยจงอาง
<laughs>
จงอางด้วย
จัดไรเจ โอ้รากมะพร้าวนะ ใหญ่มากครับ นี่ เอาไปไหมนี่รากมะพร้าวนี่ มาดูเดี๋ยวเอารากมะพร้าวขึ้น โอ้ใหญ่เหมือนกันนะ ไม่เข้าพุงกี ปั๊บ บึ๊บไม่ลากเดียวเต็มรถ <laughs> เต็มรถเลยลากเดียว <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เอาเจ้าแม่มะพร้าวทองคำ เมื่อกี้ทำอะไรต้นไม้ เจ้เองทำอะไรต้นไม้นี่ <laughs> เจ หนุ่มเจหนุ่มเจ หนุ่มเจรับจบ นี่ ระแวงหลัง <laughs> เล่นเฮ้ย
อยู่นะครับ ไปเที่ยวพวกนี้
อีกเที่ยวหนึ่ง เป็นงานชั่วโมงนะ ในหมู่บ้านนะครับ โอ้ช่วงล่างแน่นปึ๊กเลยนะ ช่วงล่างดีมากครับ เสียงเดินนิ่มเลยนะ ประมาณ4 วันนี้น่าจะทั้งวันครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะจัดงานเที่ยวเดี๋ยวไปลุยงานเที่ยวต่อนะ นี่120ก็ดีไงครับ ใช้งานได้หลายประเภทนะ พอเหมาะพอเจาะ เดี๋ยวงัดตอมะพร้าวให้ดูนะ ที่คอใหญ่เหมือนกันนะ เล่นต่ออีกแล้วครับ นี่ล้วงลากก่อนนะ มา ตั้งลำตั้งลำ ทำพิธีการงัดแล้วครับ โอ้เปิดก่อนเปิดก่อน เปิดอีกเปิดอีกยังไม่มายังไม่มา ดูลาก โอ้โหเหนียวนะเห็นอย่างนี้เหนียวนะ หลุดเรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้ ดูลำต้นแค่นี้เองดูราก ใหญ่มาละกัก นี่ดูราก เรียบร้อยดีครับ หลุด โอ้ เรียบร้อยครับเดี๋ยวกลบนะกลบหลุม สำหรับที่นี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับที่นี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ